ตอนนี้ก็ ชาวทิเบตนะคะ ก็จะมาเดิน รอบๆเจดีย์กัน เหมือนกับเรา อ่าเดินวนๆสวดมนต์รอบๆเจดีย์กันประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์โพธินาถนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เจดีย์โพธินาถนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นดวงตาของอ่าพุทธเจ้านะ ชัดเจนนะ ไม่มีอะไรมาบัง วันนี้ฟ้าเคลียร์มากๆ แล้วก็ วันนี้วันเสาร์นะคะ คนก็เลยมาทำบุญกัน เยอะแยะนะคะ ข้างล่าง นะ